ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจทักษะที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องมีในความคิดของผมนะครับ คือทักษะการขาย ถึงแม้ว่างานของคุณจะไม่เกี่ยวกับการขายนะครับ คุณเป็นวิศวะ คุณเป็นโปรแกรมเมอร์ หรือทำงานในสำนักงานบัญชี แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ย คุณขายไม่เป็นเนี่ย ธุรกิจก็ไปต่อไม่ได้ คุณจำเป็นต้องรู้เรื่องการขายครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับวิธีที่จะเพิ่มทักษะการขายของคุณให้ดีขึ้น ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจทักษะการขายเป็น skill ที่สำคัญมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเก่งในเรื่องเทคนิคในงานของคุณนะครับแต่สุดท้ายแล้วอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ต้องขายไอเดียขายความเชี่ยวชาญให้กับลูกค้าได้รับทราบ วันนี้ผมขอเล่าให้คุณฟัง 5 ทิปที่ผมใช้ในการฝึกการขายของผมเพื่อพัฒนาไปสู่นักขายที่เก่ง เรามาเริ่มกันเลยครับ ทิปข้อที่1นะครับ ศึกษาและเรียนรู้การขายอยู่เสมอ ผมมองว่าทักษะการขายก็เหมือนกับเป็นวิชาวิชาหนึ่งนะครับ ที่คุณต้องศึกษาหาความรู้ ถ้าคุณต้องการที่จะได้เกรด A จากวิชานี้นะครับ การหาหนังสือเกี่ยวกับการขายมาอ่านมาการดูวิดีโอบน YouTube เกี่ยวกับการขายก็เป็นวิธีที่ดีแล้วก็ง่ายในการเรียนรู้นะครับ ผมเรียนรู้จากวิดีโอ YouTube เป็นประจำเลย แต่จะดู YouTube ของฝรั่งนะครับ เพราะว่าจะมีหัวข้อการขายที่มันหลากหลายมากกว่า ผมจะพยายาม list ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับการขายที่น่าสนใจเอาไว้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับเผื่อคุณจะได้เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรืออีกวิธีหนึ่งคือคุณอาจจะลงทุนไปเข้าคอร์สอบรมเกี่ยวกับการขาย ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้คุณทำนะครับ เพราะกระบวนการขายได้เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตแบบอย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่การตลาดออนไลน์เข้ามาเนี่ยวิธีการขายรูปแบบเดิมๆมันไม่ได้ผลอีกต่อไป ดังนั้นคุณควรที่จะต้องอัปเดตตัวเองเกี่ยวกับการขายอย่างสม่ำเสมอครับ ทิปข้อที่2นะครับ พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในการขาย ถ้าคุณรู้สึกว่าทักษะการสื่อสารของคุณเนี่ยยังไม่ดีพอเนี่ยขอให้คุณเริ่มต้นจากฝึกทักษะการฟังก่อนครับ เพราะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยพูดหรือพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ฝึกเป็นผู้ฟังให้ที่ดีซะก่อนนะครับ ฟังเพื่อค้นหาว่าลูกค้าต้องการอะไร หรือปัญหาของลูกค้าคืออะไร นั่นคือเป้าหมายของการฟังของคุณ หลังจากนั้นฝึกการตั้งคำถามครับ เพื่อจะสอบถามลูกค้าทำความเข้าใจแล้วก็ หลังจากนั้นต่อไปคุณค่อยๆเริ่มฝึกทักษะการพูดการนำเสนอหัดสื่อสารให้ชัดเจนตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการหรือสิ่งที่ลูกค้าสนใจนะครับค่อยๆทำตามสเต็ปแบบนี้นะครับทักษะการสื่อสารเนี่ยประกอบด้วยการฟังการถามการตอบและการพูดนำเสนอครับทิปข้อที่3นะครับปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้น่าสนใจเพื่อจะทำให้คุณขายได้เนี่ยนอกจากที่จะฝึกทักษะการขายแล้วเนี่ยเจ้าของธุรกิจควรใช้เวลาในการวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาสินค้าหรือบริการของคุณให้มีจุดขายที่ชัดเจนเพื่อเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะครับเช่นการสร้างแพ็กเกจราคาประหยัดสำหรับลูกค้าใหม่นะครับเพื่อเขาจะได้สามารถทดลองใช้ได้หรือการสร้างโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าเพื่อให้เขาใช้บริการหรือสินค้าของเรานานๆนะครับหรือการเน้นบริการหลังการขายการรับประกันที่มีระยะยาวมากกว่าคู่แข่งรายอื่นของคุณนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นในการนำเสนอการขายของคุณครับ ทิปข้อที่ 4 ฝึกควบคุมอารมณ์นอกจากทักษะการพูดแล้วการฝึกควบคุมอารมณ์การฝึกรับมือกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการขายเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับผมคิดว่าบางทีอาจจะสำคัญมากกว่าทักษะการขายเสียอีกนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แล้วเนี่ยนอกจากที่คุณจะขายไม่ได้แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณเสียไปอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยขายไม่ได้ซะดีกว่านะครับแต่ถ้าลูกค้าเอาเรื่องที่เขาไม่พึงพอใจไปบอกบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะเสียหายมากกว่าอีกครับดังนั้นขอให้คุณตระหนักเสมอว่าลูกค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบครับเขามีปัญหาที่แตกต่างกันเขาอาจจะมีความคาดหวังที่แตกต่างกันแล้วก็เป็นธรรมดาครับสิ่งที่เรานำเสนอเขาอาจจะไม่พึงพอใจการนำเสนอของเรานะครับขอให้คุณเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันครับเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้และพยายามโฟกัสไปที่อารมณ์ของคุณนะครับเพราะเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ เป้าหมายก็คือถ้าขายไม่ได้ในวันนี้ก็ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพราะว่าจะทำให้คุณมีโอกาสขายได้ในอนาคตครับทิปข้อที่5นะครับฝึกฝนทักษะการบริหารเวลาและก็การวางแผนสิ่งนี้มีความสำคัญไม่แพ้กับทักษะการพูดการนำเสนอนะครับเพราะว่าคุณมีเวลาในแต่ละวันจำกัดดังนั้นคุณควรจะวางแผนการใช้เวลากับการขายของคุณเริ่มวางแผนตั้งแต่ ตั้งเป้ายอดขายแต่ละเดือนแตกออกมานะครับว่าจะต้องมี prospect ลูกค้า กี่คนวางแผนว่าจะมีการประชุมคำทำเอกสารการทำ present ทำวันไหนบ้างนะครับทำให้มันชัดเจนมากขึ้นแตกออกมาเป็นแผนการขายเพื่อที่คุณจะได้จัดสรรเวลาในการขายของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อให้ได้ตามเป้ายอดขายที่คุณตั้งเอาไว้นะครับสุดท้ายผมขอแถมเพิ่มเติมแบบนี้นะครับการฝึกให้เก่งในการขายเนี่ยเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความมุ่งมั่นคุณต้องฝึกฝนแล้วก็ปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับทางลัดก็คือพยายามฟังคำติชมจากคนรอบข้างสอบถามเพื่อนนะครับหรือจากลูกค้าเลยและนำมาแก้ไขปรับปรุงมันจะทำให้ทักษะการขายของคุณเนี่ยพัฒนาได้เร็วมากขึ้นครับขอบคุณที่ชมวิดีโอของผมครับผมหวังว่า 5 ทิปที่จะช่วยทำให้คุณเก่งเรื่องการขายจะมีประโยชน์สำหรับการขายของคุณนะครับถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับหรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ